คนเอาไปเปรียบเทียบเจนนี่สอนยูจินว่าเขาสอนดี
มากันเยอะและขอคุยหน่อยซึ่งไม่ดีเลยหนูไม่ชอบเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง พ่อแม่ทุกคนก็อยากสอนลูกเป็นคนดี เมื่อขนมภรรยาของครูเต้ยออกมาระบายความในใจซะหน่อย หลังโดนเปรียบเทียบความน่ารักของลูกสาวตัวน้อยน้องตั้งใจ กับน้องยูจินลูกสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รวมถึงวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
คนเอาไปเปรียบเทียบเจนนี่สอนยูจินว่าเขาสอนดี จริงๆมันหนุ่มอยากรู้ว่าเขาใช้อะไรเป็นบรรทัดฐานในการวัดว่าคนไหนสอนลูกดี คนไหนสอนลูกไม่ดี เอาเป็นว่า mindset ของคนเป็นพ่อแม่ก็ต้องอยากสอนลูกให้เป็นคนดีอยู่แล้ว แค่นั้นเอง ทำไมเขาต้องแบบใช้อะไรวัด คือคนเราสามารถเปรียบเทียบคนเนี่ยมันเปรียบเทียบกันได้หรอ มันเปรียบเทียบไม่ได้นะ ถ้าเป็นบุคคลอะ คนเป็นสิ่งที่เปรียบเทียบไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่เหมือนกัน เหมือนแบบยูจินตีเจนนี่แล้วหนมแล้วคือหนมไม่ได้เลี้ยงลูกแบบตีหนมต้องตีลูกเหรอ ใช่จริงๆมันก็ไม่น่าอัดแหละ หนมต้องไปดูก่อน หนมไม่ได้บอกนะคะ คุณมาบูไฮว่าหนมไม่ยอมรับในคำติเตือน ถ้าใครดูไลฟ์บ่อยๆจะรู้หนมพูดประจำ แต่ที่หนมไม่ยอมรับก็คือคำพูดแรงๆแค่นั้นเอง โอเคปะ
งานนี้เรื่องที่โดนเปรียบเทียบความน่ารักของน้องตั้งใจกับน้องยูจิน และวิธีการเลี้ยงลูกของขนมกับเจนนี่ รู้ไปถึงหูของเจนนี่ไม่ขอทน ออกมาเคลียร์กับชาวเน็ตหน่อยให้เข้าใจตรงกัน เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
มากันเยอะและขอคุยหน่อย เมื่อวานแอบไปเห็นไลฟ์ของน้องขนม ที่แบบมีคนไปเปรียบเทียบยูจิน จะบอกทุกคนเลยนะว่าที่ในช่องพี่ขนมลูก มีคนไปเปรียบเทียบใจใจกับยูยูซึ่งไม่ดีเลยเพราะว่ายูยูก็มีมุมดื้อ เข้าใจไหม พี่ใจใจที่น้องชอบดูไงคะ ทุกคนอย่าไปเม้นเปรียบเทียบนะนี่มันเป็นการทำร้ายเด็กทั้งคู่เลย ทำร้ายใจใจด้วยเพราะว่าเด็กทุกคนไม่ชอบให้ผู้ใหญ่เปรียบเทียบเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ไม่ชอบให้ใครมาเปรียบเทียบเจนนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาเปรียบเทียบเด็กก็เหมือนกันและที่สำคัญคือเป็นการทำร้ายน้องยูจินด้วยเพราะว่าถ้าวันหนึ่งยูจินเกิดทำผิดพลาด บุ้มแน่นอนไหนคะไหนบอกว่าน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วเหลือเชื่อนะผู้ใหญ่แบบพูดจาแรงมากกับเด็ก
ไม่ดีนะคือพ่อแม่ทุกคนเขารักลูกหมดแหละเขาสอนลูกแล้วแต่บางทีเราเห็นแค่หน้ากล้องไงทุกคนค่ะ คือตอนนี้เราอาจจะให้คำแนะนำได้ เราอาจจะแบบนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ต้องไปเป็นทั้งหมดในชีวิตครอบครัวเขาอะแกเขาก็เก่งทั้งคู่เขาทำมาหากินนะ แล้วครูเต้ยกับน้องขนมอะเขาก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วเขารู้วิธีการเลี้ยงลูกแหละ ให้เวลาเขาหน่อย เด็กอะถ้าเธอมีลูกเธอจะเข้าใจเลยว่าเด็กคนนึงอะเลี้ยงให้แบบเก่งได้โตได้แบบมันไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปเปรียบเทียบเด็กคนไหนกับใครคะลูก ค่ะ ขอกรรไกรหน่อยป้าน้อย หนูไม่ชอบเลย แล้ววิธีการชมเด็กนะ อันนี้ไม่ใช่จำเป็นแค่ยูจินหรือใจใจนะ วิธีการชมเด็กคือ ชมเด็กตัวบุคคล ถ้าคลิปนั้นไม่มียูจินก็ไม่ต้องไปชมยูจิน เข้าใจไหม เอ็นดูน้องๆ เอ็นดูเด็กๆ
เรียกว่าถ้ารักแล้วก็เอ็นดูลูกๆดาราคนไหนอย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้อาจจะสร้างปมในใจให้เด็กในอนาคตได้ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ